ตัวแทน
เอาทนายด้วยเหรอ
นี่ ทนายผมนี่บาป
ครับมันยังไงกัน หนึ่งแสน สองปีเป็นหกแสนเนี่ยมันเยอะนะ
ตอนที่เราทำสัญญาเนี่ยถามว่าไหวหรือเปล่า
อืม
ก็บอกว่าไหว มันเยอะนะเงินมันเยอะนะตอนนั้นก็เดือดร้อนอยู่ใช่เหรอผมก็ช่วย ถ้าส่งดอกครบตามกำหนดเนี่ย มันก็จะไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืม
มันดอกทับต้นต้นทับดอกมันเลยเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อย
ดอกครับร้อยเท่าไหร่ครับ
ๆผมก็ร้อยยี่สิบ
มันเป็นกลายเป็น
โหดนะ
ขนาดนั้นได้ไงอ่ะ
สองปีกว่าสองปีกว่าถึงสามปีอ่ะ
แต่มันโหดเกินไปนะมันเป็นหกแสนมันไม่น่าเชื่อ
นี่ก็ ลดลงหน่อยใช่ไหมครับ คนไทยใจดีอยู่แล้ว
มันได้เงินกำหนดมามาผมเหมือนกันนะครับ
ผมก็หย่อนหย่อนให้มาเยอะแล้วนะ
จริงๆมันตกลงกันได้ที่สัญญามันช่วยๆกันหน่อยครับ
ก็สัญญาก็เซ็นกันไว้ทั้งสองฝ่าย
ผิดแบบนะ
อืม
มันเป็นสัญญาด้วย รายละมันไม่มีจำนวนเงินมัน ฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้
ขอโทษนะครับรู้เรื่องกฎหมายเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
ใช่
มันถูกหรือเปล่าทำอะไร
ไม่ถูกครับมันไม่มีจำนวนเงินที่แบบบอกรายละเอียดที่แน่นอนครับ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าถ้ามันสัญญามันยังไม่ชัวร์ไม่เคลียร์นะฮะเราก็พูดกันชัวร์ๆเลยนะพูดตรงๆเลยสัญญาก็ทำกันใหม่ก็ได้ เอาให้มันแน่นอนเลยเลย
ก็ยอดเงินมันตกอยู่ที่หกแสนนะ
ทำหกแสนนะครับ
โอ้ย ไม่ไหวครับมันแพงหรือเปล่า อันนี้จริงจริงมันก็ผิดดอกเบี้ยมันมันก็เกินนะอัตรานะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดจะเอาแบบนี้
ผมก็ไม่รู้
ผิดกฎหมายนะ
คราวนี้ทำสัญญาใหม่ผมเงินต้นแค่ห้าแสน ไอ้แสนผมก็ให้เอา
แต่ทำสัญญากันใหม่ก็อ่านเซ็นชื่อเลย เขียนชื่อต่างๆตรงนี้นะฮะ เขียนเขียนต่างๆ
ไม่ไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปพิมพ์ไง
ไม่สอบให้สอบ
โอ้อย่างนี้ เข้าข่ายหลอกลวงนะ
ใช่ครับมัน
งั้นผมไม่จ่ายดีกว่า
อ้าว อะไรลุง ลุงไม่จ่ายแล้วผมอ่ะ
เพราะหลักฐานมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
บอกแล้วทำใหม่ไง
ไอ้เก่านี่มันก็ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ย
ก็ลุงเซ็นไงเนี่ยเนี่ยลุงเซ็นเนี่ย
เพราะผมไม่ใจนะ
คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยอะไรนี่ดีกว่าไหม
อะไร
ไปครับพี่เลยเพื่อผมไม่จ่าย
ยังไงผมก็จ่ายเข้าบ้านเข้าบ้าน มาเข้ามาก่อนสองคน
รายการเรานี่ก็ถือว่าเป็นรายการที่ชั่วอันดับหนึ่งของประเทศไทย คนเขาอุตส่าห์มีจิตใจจะไปช่วยเหลือคนเดือดร้อนเราก็ดันเอาเขาไปอยู่ในบ้านแล้วก็ไอ้ลูกเสือชั่วกว่าเราอีก
อะไรอ่ะ พอเห็นลูกโป่งเรานึกเลยว่ามันกูมันในหนังการ์ตูนเรื่อง
เสียปืน เออ
มีลูกเสือแล้วมีลุงคนหนึ่งแล้วก็มีลูกโป่ง
เออ
โอ้ดูมันคิด
ลูกเสือเวลาเขาจะพาหนีใครเนี่ยเขาจะต้องพาเขาไปในบ้านแล้วลอยขึ้นไปเลย
ครับ
นี่ครับเจอ
ตอนตอนบ้านลอยได้รู้สึกไงครับตอนแรกๆ
โอ้โห
คือแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยจะจะเล่นกันอย่างนี้เลยครับตอนแรกคืองงตั้งแต่เขาควักปืนออกมาแล้ว
เออ
เฮ้ยในวัดนะพี่
ครับ
เล่นปืนเลยเหรอเนี่ยแต่คิดว่าเขาคงไม่กล้าทำอะไรหรอก
เออ
แต่ไอไอ
เขาเขาอยู่ในวัด
ไอเด็กลูกเสือเวรนะ
เอาก็ตกใจ
แล้วเป็นคำพูดที่น่ารักด้วยนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่ยังคือเสียงมันเหมือนมันเป็นลูกแบบไม่ใช่ลูกจริง
อ่า
อ่
ไง
อ่า
า
ไม่ใช่ลูกแบงค์
ใช่ มันก็เลยแบบเสียงไม่ดังมาก
อ่า
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ปืนจริงก็คงขู่เรา
อ่าโอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอลุงแบบเฮ้ยเราเรียกไปคุยในบ้านปุ๊บเนี่ยบ้านลอยมาเคนยกบ้านลอย
ก็โอเค
โอ้ตกใจมากครับ
นะครับ
คือแบบโผล่ไปเห็นอีกทีอยู่กลางบึง ไม่ได้
ในนั้นมองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นเครนที่ยกอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็น
ไม่ได้สังเกตหรอกนะ
ต้นไม้มันบังใช่ต้นไม้มันบังอยู่
และดีนะมันยิงลูกโป่งไม่หมดแถวว่า ถ้ามันยิงหมดกลุ่มนั้นนะบ้านหล่นลงน้ำ
ทั้งหมดก็คงได้ไปวัดจริงๆนะ
เออก็ดีก็ลงทุนครับอันนี้เราก็พยายามนะฮะแบบว่าจริงๆ
โอ้ต้นทุนสร้างมากต้นทุนสร้างมาก
จริงๆตอนแรกคิดไว้ว่าจะเอาเครื่องเครื่องไอพ่นติดแล้วก็ยกบ้านขึ้น ยิงขึ้นไปแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยก็เลยเอาเครนยกแทน
เอาเหมือนนะครับจริงๆ
เอาเหมือนอัพ
ได้
ยิงขึ้นไปนะฮะเอางี้ผมว่าเดี๋ยวหมดเวลาแล้วฝากผลงานนิดนึงครับ
อ่า
ครับช่วงนี้ก็
เราจะเจออะไรกันบ้างครับ
ช่วงนี้ทำงานเพลงครับทำซิงเกิลไปเรื่อยๆแล้วก็เก้าตุลาจะมีคอนเสิร์ตครับ
โอเค
Bachelor and Single Lady Concert
ครับเก้าตุลาคมนะครับ พี่เปิ้ลครับมีอะไรจะฝากบ้างไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าน้องๆลูกเสือทุกคนนะครับ
ครับ
พยายามอย่าเล่นปืน และที่สำคัญใช้ช้อนกลางทุกครั้งครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณต้นเอฟโฟครับขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับพระครูเมตาวิหารคุณนะครับแห่งวัดวัดบึงบาประภาสวัสดิ์ใช่ไหมครับ
เมตตา สวัสดิ์
สวัสดี
วัดวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะครับ
ขออีกทีครับขออีกที
ขออีกทีครับ
ขออีกทีนึงนะครับ
แล้วก็อ่าครับ
อ้าวขายที่ไหนฮะ
ขายที่ตลาดสดสนาม
วี ขีด booking ดอท คอม
อ่าเอาใหม่เริ่มเริ่มเริ่มที่นะ
โอเคเอาใหม่เลย เดี๋ยวผมเข้าให้
บึงบึงบาประภาสวัสดิ์
บึงบา
ข้างในมันไม่ถึง
แน่ใจนะ
นะพระครูวิ
อย่าลืมชวนพุทธศาสนิกชนไปทำบุญด้วยนะครับ
วิหาร
ครับพร้อมห้าสี่สามสองก่อนจากกันครับฝากผลงานนิดนึงครับจะมีอะไรบ้างครับ
ครับ ช่วงนี้ก็จะทำซิงเกิลออกมาเรื่อยๆครับแล้วก็เก้าตุลานี้ครับจะมีคอนเสิร์ต
ครับ เก้าตุลา
Bachelor and Single Lady ครับคอนเสิร์ต
แล้วจองบัตรที่ไหนครับ
สองบาทสองบาท
จองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด booking ดอท คอม
โอเค
ครับ
ดีมากเลยนะครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็
มากันเยอะๆครับขอบคุณ
ขอขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับขอบคุณใครครับ
ขอขอบคุณวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะครับท่านเจ้าอาวาสพระครูเมตตาวิหารคุณนะครับถ้าใครพุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับเอ่ออยากทำบุญ
โอ้ ครับ ครับขอเรียนเชิญ
ก็ไปทำบุญซะอย่าลืมเอาช้อนกลางให้พระด้วย
ขอบคุณมากครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณต้นมากครับขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับผู้ชมครับ
อ่า